นางสาวเบญจพรชาครานนท์อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่หรือ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.อำเภอมวกเหล็ก ตำบลซับสนุ่น อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการผลิตของเกษตรกร โดยมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกร จึงได้จัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ Field Day ขึ้น เพื่อเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกร ก่อนเข้าสู่การเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตช่องทางการตลาดข้อมูลข่าวสารการเกษตรการเพิ่มศักยภาพการผลิตที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเกษตรกรที่มาร่วมงานในวันนี้นำความรู้เทคโนโลยีที่ได้รับไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเองภายในงานมีการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก่ตัวแทนเกษตรกรจำนวน ยี่สิบ ราย มีนักวิชาการในแต่ละสาขาจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาให้บริการความรู้ด้านการเกษตรแก่เกษตรกรในพื้นที่ ประกอบด้วยสถานีเรียนรู้ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลังจำนวน ห้า สถานี ให้บริการด้านการเกษตร บริการรับขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร และการใช้แอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊ก การจัดนิทรรศการศูนย์เครือข่ายสปก.อำเภอมวกเหล็ก แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดสระบุรี การรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร รวมทั้งกิจกรรมตลาดเกษตรกร จำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ Smart Farmer Young Smart Farmer เป็นต้นในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี ได้นำผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ บัตรดินดี และบริการวิเคราะห์ดิน มาบริการให้พี่น้องเกษตรกรได้รับความรู้ในการเตรียมดินและการปรับปรุงบำรุงดิน
เราจัดในที่ของ พี่สมพรนะคะ พี่สมพรก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งนะคะที่ทำการเกษตรก็คือปลูกมันสำปะหลังได้ดีมากๆนะคะจากจากภาพข้างเคียงก็จะเห็นได้ว่า มันสำปะหลังที่นี่เป็นแปลงมันที่ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะโดยมีการบริหารจัดการในระบบเรื่องของระบบน้ำคือให้น้ำหยด แล้วก็เป็นมีการให้น้ำแบบอัจฉริยะด้วยนะคะอันนี้เรียนคิดว่าน่าสนใจมากนะคะ มันสำปะหลังนี่เป็นพืชมหัศจรรย์นะคะก็คือเราจะเห็นได้ว่าแค่ลำต้นเล็กๆแต่ให้ผลผลิต เป็นหัวใหญ่ๆนะคะแค่ จัดการดินให้ดีจัดการน้ำให้ดีแล้วก็ได้พันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงพันธุ์สะอาด มีการกำจัดวัชพืชอะไรต่างๆก็ให้ผลผลิตก็เป็นเป็นพืชตัวหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ เกษตรกรก็ได้ โชคดีนะคะที่ ที่ที่ปลูกมันสำปะหลังได้แล้วก็ ดินที่นี่ก็เป็นดินที่เหมาะสมนะคะ